สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ ตัว realfit ตัวนี้เป็น realfit F ทู Pro นะครับผม นี่เลย หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอดูกัน สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ realfit นะครับ หูฟัง True Wireless เนาะ ตัวนี้มีข้อดียังไง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น realfit นะครับ F ทู Pro เป็นรุ่นอัปเกรดเนาะตัวนี้ นี่เลยเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่าตัวเครื่องเป็นยังไง แต่ว่าต้นคลิปคือผมเอาให้ดูแล้วว่าตัวเครื่องเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ออกมาในกล่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็น user manual นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี to ยู เอส บี Type C นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีซิลิโคนยี่ห้อ realfit ให้นะครับ เป็นซิลิโคน ตัวนี้น่าจะเป็นขนาดเล็กลงนะ ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิง